เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจไม่ถูกระหว่างรุ่น Gw สามสิบสาม นะคะ แล้วก็ MK30 ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับคนนะคะที่ชอบใส่แบบใหญ่นะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่น Gw สามสิบสาม ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ย สี่สิบสี่ มิลนะคะ ข้อมือใครที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงก็ถ้าอาจจะใส่ สี่สิบสี่ อาจจะทำให้ดูพอดี แต่สำหรับใครที่ข้อมือเล็กหรือเป็นคนที่ชอบใส่เล็กนะคะ มาเดิมทีอยู่แล้ว ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ MK สามสิบ ถ้าเทียบความเล็กเนี่ย จริงๆแล้วมองด้วยตาเปล่ามันอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ถือว่าต่างกันอยู่ประมาณ สาม มิลเลยนะคะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ที่ทำให้ทุกคนตัดสินใจง่ายขึ้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบในเรื่องของวัสดุเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะมีรูลำโพงเนี่ยที่ค่อนข้างที่เดียวกันเหมือนกัน แต่สังเกตนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความเงากว่า แล้วก็ส่วนตัว Gw สามสิบสาม นะคะ จะมีความค่อนข้างเป็นผิวด้านนะคะ เป็นอลูมิเนียมแท้นะคะ เป็นรอยขีดข่วนได้ยากเหมือนกัน ตัวนี้ถามว่าเป็นรอยง่ายไหม ก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายนะคะ เป็นกระจกแท้ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ขอบจอนะคะ ก็มีความคล้ายกัน แต่ว่าข้อดีนะคะของรุ่นนี้ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วราคาค่อนข้างสูงกว่า เพราะว่าหนึ่งคือใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมหน้าจอแบบ AMOLED นะคะ หน้าจอ AMOLED คืออะไร ก็คือหน้าจอที่เขานะคะชอบเอาไว้ใช้กับพวกโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะมีความคมชัดแล้วก็ไฟแสงจ้ามากกว่านะคะ ในขณะที่หน้าจอแบบ ไอ พี เอส รุ่นนี้ก็ไม่ได้ไม่ชัดนะคะ ถือว่าชัดเหมือนกันแต่ไม่เท่ารุ่นนี้นั่นเองนะคะ และจุดต่างอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สัมผัสได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของฟีเจอร์ด้านในนะคะ ก็ถ้าพูดจริงๆการใช้งานไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยงามนะคะ พูดถึงฟังก์ชันต่างๆที่ค่อนข้างเยอะกว่าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ MK สามสิบ นั่นเองนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเทียบนะคะจากขนาดหน้าจอนะคะ แล้วก็เมนูต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสวยงามขึ้นกว่านิดนึงนะคะ ตามราคาแล้วก็เรื่องของโหมดด้านในกีฬานะคะ ก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นนะคะ แล้วก็จะสัมผัสที่รู้สึกลื่นกว่านะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ ใช้คำว่าประมาณหนึ่งเลยนะคะ ก็จะสังเกตนะคะได้ว่าคือหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแล้ว smooth นะคะ แล้วก็จะมีโหมดออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ มีกระโดดเชือกนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเทนนิส ปิงปอง กอล์ฟขึ้นมา แต่ถ้าใครไม่ใช่สายออกกำลังกายก็ไม่ต้องซีเรียส เราใช้แค่ การวัด cardio การวัดแคล การวัดระยะทางทั่วไปก็ได้ ที่สำคัญคือรุ่นนี้นะคะ จุดที่มันมีเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งสภาพอากาศนะคะ ตัวนี้ถ้าเชื่อมกับบลูทูธก็จะมีการบอกอากาศล่วงหน้าถึง สาม วันเลยทีเดียว แล้วก็นี่ค่ะ การวัดรอบเดือนนะคะ ใช้คู่กับแอปพลิเคชัน นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ตั้งรูปขึ้นจอได้เหมือนกับตัว Gw สามสิบสาม เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Gw สามสิบสาม บ้างนะคะ กับธีมที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ยังมีในแอปเหมือนกันอีกประมาณร้อยกว่าธีมด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ มาดูเรื่องของการออกกำลังกายในนี้บ้างดีกว่า เห็นไหมคะว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบทั่วไปที่ไม่ได้สามารถขยับได้ แต่ถามว่าใช้งานดีเหมือนกันไหม ก็ใช้งานดีเหมือนกัน ขึ้นอยู่ความชอบดีกว่านะคะ โดยส่วนมากนะคะที่ลูกค้าตัดสินใจรุ่น MK สามสิบ เนี่ยหนึ่งเลยนะคะที่ให้ความ นิยมก็คือความสวยงามนะคะของตัวเรือนนะคะ ถ้าชอบแบบเงาแบบหรูหราหน่อยนะคะ ดูพรีเมียมนะคะ ก็ใช้แบบ MK สามสิบ หรือถ้าเป็นคนที่ข้อมือค่อนข้างเล็ก เล็กแบบเล็กมาก MK สามสิบ ตอบโจทย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็อาจจะเน้นไปเรื่องของความ การใช้งานทั่วไปข้อมือกลางๆนะคะ ไม่ได้อยากได้แบบว่าหลัก สองพัน อัพนะคะ ก็จับ สามสิบสาม ก็ได้นะคะ อ่านข้อความอะไรได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งคู่ โทรเข้าโทรออกได้เหมือนกันนะคะ อ่านข้อความ ไลน์ ข้อความ Facebook ไอ จี ทุกอย่างอ่านได้หมดเลยนะคะ แต่รุ่นนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีไอคอนที่เป็นตัวสัญลักษณ์โลโก้ ไลน์ แบบนี้ค่ะ ขึ้นเด้งเลยว่าอ่ามี ไลน์ ทักมานะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีโลโก้ไอคอน แต่เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นแค่เป็นคำบอกว่าแอป ไลน์ ก็คือจะไม่ได้มีแค่รูปโลโก้เท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังเป็นยังไง ตัวนี้นะคะก็จะจับเซ็นเซอร์เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีเซ็นเซอร์แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบแบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวชาร์จแบตบ้างล่ะ ถ้าเป็นตัวชาร์จแบตนะคะ ของรุ่น Gw สามสิบสาม เนี่ย ก็จะเป็นแท่นชาร์จนะคะ เป็นแท่นชาร์จสีดำนะคะ เป็นแท่นแบบนี้นะคะ เราเพียงแค่วางตรงนี้นะคะลงไปนะคะ ในแท่นชาร์จแบบนี้ก็จะสามารถชาร์จได้แล้วนะคะ ส่วนตัว MK สามสิบ เนี่ย แล้วแต่คนชอบนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ชาร์จยากนะคะ ก็คือจะเป็นสายที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัวแม่เหล็กนะคะ สองจุดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็แค่ เสียบนะคะ กับ power bank หรือจะเป็นพวกอะแดปเตอร์นะคะ ทั่วไปได้เหมือนกัน แล้วก็แค่วางลงไปให้ตรงนะคะ แม่เหล็กตรงนี้ก็จะจับแบบนี้ได้เลย แล้วก็ชาร์จได้เลยค่ะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบความหรูเชียร์รุ่นนี้ค่ะ สายขนาดเท่ากันเลยค่ะ ใส่ได้เหมือนกัน ใส่ง่ายเหมือนกันทั้งคู่ เพราะว่ามีสลักในการถอดนะคะ ตัวนี้จะใส่ที่ดูเป็นสายหนังชิโนรุตนะคะ ซึ่งกำลังฮิตมากๆนะคะ ดูดีดูสวยดูแพง แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็ใส่สายในขนาดเท่ากันนะคะ แต่แค่ตัวจอไม่เหมือนกันนั่นเอง อ่า ชอบรุ่นไหนไปตัดสินใจกันเลยนะคะ